ไก่ก็ขอให้ไก่แต่ฮั้วไฮ่นาสวน ไก่ก็ขอให้ไกลแต่หมู่มวลเฮือนเล้า ส่วนวาจาเว้าสองเฮาอย่าให้ห่าง สวัสดีครับ ม่วนดี channel ครับ วันนี้มาพ้อกันกลางสัปดาห์ครับ เว้าจาภาษาบ้านเฮาครับ ภาษาถิ่นครับ ภาษาอีสานบ้านเฮาเนาะ มื้อนี้ก็ โอ้ เป็นวันสงกรานต์เนาะ สงกรานต์วันปีใหม่ไทย วันขึ้นปีใหม่ไทยครับ ก็จั่งใดก็ขอให้ทุกคนมีความสุข ถึงแม้ว่าสงกรานต์ปีนี้ มันสิมีโรคระบาดเนาะครับเนาะ โรคระบาดหลายก็จั่งใดก็ใส่แมส ใส่แมสครับ ใส่แมส แล้วก็เจลล้างมือ อย่าให้ขาดครับ อย่าให้ขาด การ์ดอย่าตกครับ ขอให้ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับ ข่าวสารเนาะ มาเว้าข่าวกันมื้อนี้ เมื่อคืนนี้เลิกงานมา ได้อ่านข่าว เห็นแล้วก็ อ่านแล้วก็เศร้าใจครับ อ่านว่าข่าวว่า ยูทูบเบอร์ชื่อดัง บูลลี่ เกลียดคนใส่แตะ คำว่าแตะ แตะก็คือเกิดดาวเทียมบ้านเฮานะครับ ใส่มาแต่สมัยพ่อสมัยแม่เนาะ ยูทูบเบอร์ชื่อดังว่าซั่นว่า ถ้าเจอคนใส่แตะ หยังจะใส่รองเท้าจอร์แดนถีบหน้า รองเท้าจอร์แดนนี่เป็นรองเท้าแบรนด์ยี่ห้อแบรนด์ชนิดหนึ่ง ยี่ห้อหนึ่งนะครับ แพงครับ มีราคาระดับ 4,000 5,000 ถึงระดับหมื่นนะครับ การบูลลี่กันน่ะ ถือว่าเป็นเรื่องน่าเกลียดครับ เพราะว่าหยัง ซุมื้อนี้เฮาเนาะ คนบ้านนอกเฮา แค่เงิน 100 200 ก็บ่มีสิติดกระเป๋าแล้วครับ บ่ต้องเว้าว่าเรื่องใส่รองเท้า 4,000 5,000 หลักหมื่นเลยครับ เป็นไปบ่ได้ครับ ว่า เอ้า สังคมทุกมื้อนี้มันเป็นแบบนี้แล้วบ่ มันเกิดการบูลลี่กันแล้วบ่ การบูลลี่กันก็คือการดูถูกครับ เว้าเป็นภาษาอีสานบ้านเฮาง่ายๆ เหมือนการดูถูก ดูถูกแบบเหยียดหยาม แบบคล้ายๆว่าดูหมิ่นครับ ดูหมิ่นดูแคลน แบบว่าแบ่งชนชั้นนะครับ สำหรับเฮาเนาะ บ้านเฮาก็แค่มีเงินกินให้ลูกให้เต้ากินมื้อๆ เฮาก็พอใจแล้วเนาะครับ ยิ่งเศรษฐกิจแบบนี้ ยิ่งมีโรคระบาดแบบนี้ครับ การบูลลี่เรื่องนี้นี่ แยกชนชั้นแบบนี้ ถือเป็นเรื่องที่ใช้บ่ได้ครับ ถือเป็นเรื่องที่น่าเกลียดที่สุดครับ ไผเขาสิคิดจั่งใด ชนชั้นใดก็ซ่างเขาครับ ขอให้คนอีสานบ้านเฮาครับ ฮักกันหมั่นแก่นกันไว้ครับ จั่งใดก็เป็นกำลังใจทุกคนนะครับเนาะ เอาก่อนที่จากกันมื้อนี้ก็ ช่วงสุดท้ายก็เป็น ม่วนดี ขอเสนอคำ ภาษาอีสานวันละคำครับช่วงนี้เป็นช่วงสุดท้ายครับว่าเสนอภาษาอีสานวันละคำครับ มื้อนี้ เป็นมื้อแรกเนาะขอเสนอคำว่า เฮิม เฮิมภาษาอีสานคำว่าเฮิม ภาษาไทยแปลว่า ใกล้จะสุก สุกนิดๆ เฮิม แปลว่า ใกล้จะสุก หรือสุกนิดๆนะครับ เอา ม่วนๆกันครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็นี่ครับขอให้ทุกคนผ่าน โควิดไปได้ครับ สงกรานต์นี้ก็ขอให้มีความสุขทุกๆคนนะครับเด้อ ม่วนดี channel ก็ลาไปแล้วครับสวัสดีครับขอบคุณครับ